ที่พยายามลดน้ำหนัก ชั่งโอ้กว่าชั่งแล้ว81 โลไง
มา
อะไรนะ อะไรนะ
จังน้ำหนัก
บอกมา บอกมา
จังน้ำหนักก่อน เร็ว ตายไป
81.4
แปดเจ็ดจุดสี่ห้า เดือนวันที่
ชั่งแล้ว
อะไร
วันนี้ แล้ววันนั้นวันเด็กเส้นน้องก็ชั่งแล้ว
นี่17 เดือน 2 67 81 โลปีที่มากินอะไรล่ะ ถึงปีหน้าได้มาได้ล่ะ
อะไรอะไรอะไรทำไหม อะไรทำไหม
แน่ว่าเช้าเดิมหล่ะมา เพราะว่าปีที่แล้ว17 เดือน 6เดือน 1 66 86 โล
ป้า น้ำหนักเราจะไม่ขึ้นถ้าเราไม่ชั่ง ป้า
81.45
น้ำหนักเราจะไม่ขึ้นถ้าเราไม่ชั่งนะทุกคนเพื่อนบอกน้องอย่างนั้น
ใช่ เอาละ
ถ้าไปน้องชั่งน้ำหนักน้องก็ขึ้นนะดิ
67ใช่ไหมโอเคเนี่ยนี่เขียนอะไรอีกอะ นี่ปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วไม่มีการแก้เลยเนี่ย นะ
ป๋าถ้าเธอให้เราชั่งน้ำหนักเราก็น้ำหนักขึ้นแล้วเธอก็มาโทษเรา
อ่ะ แข็ง
เธอก็มาโทษเรา เธอให้ฉันชั่งน้ำหนักทำไมอ่ะฉันก็เลยน้ำหนักขึ้นไง ถ้าเธอไม่ให้ฉันชั่งฉันก็ไม่ขึ้นตั้งแต่ทีแรกเลยไหม
เอา จบกัน
เธอจะให้อะไรฉันอะ
เอาอะไรอ่ะ
จะลด
ปีนี้ลงไม่ได้ฉันยังพาไปเที่ยวญี่ปุ่น <laughs> แล้วแกจะเอาอะไรไม่ต้องเอาอะไรไปเลย
หอมแก้มนะ หอมแก้มหอมแก้มเธอรักฉัน
เอาให้แบบว่า ปีหน้านะปีหน้านะ ปีหน้าแล้วก็มาคุยกัน
เธอรักฉัน
เข้าใจ แล้วก็ ถ้าเกิดจะไป ต่างประเทศอีกนะ ต้อง50เท่านั้นที่จบ
เธอต้องไม่50
ไม่50ก็ รอไปอีกปี69
ถ้าเราบอกว่าแล้วเวลาที่เธอบอกให้ฉันลดแล้วเธอทำไงพอฉันไม่กินอะไรแล้วเธอก็ตัวเองน้องกินอะไรไหม <laughs>
ไม่ต้องกินแล้ว